บันทึกการเดินทาง สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อย ขณะนี้นะคะ เวลาประมาณตีสามเศษๆนะคะ อ่ะ เราก็เดินเข้าตลาดเลยค่ะ หาที่นั่งก่อนเนาะ เพราะว่าเช้าๆนี้ยังไม่มีใครนะ เราก็ลากกระเป๋าเดินเข้าไปนะคะ ว่าจะมีอะไรกินไหมเนาะ อ่ะ เราเข้าไปดูกันนะ เดี๋ยวเข้าไปดูแล้วก็ไปหาซื้ออะไรกิน หาซื้ออะไรไปใช้บนบ้านนะคะ บนบ้านหมายถึงว่าที่บ้านเรานะ พอดีว่าแบบหาของใช้หาของกินมันยากนะ ก็เลยต้องซื้อจากที่นี่ไปบางส่วน อ่ะ ข้างหน้าก็เป็นโลตัสนะคะ เดี๋ยวเราไปแวะซื้อของอะไรเล็กๆน้อยๆเนาะ ไปซื้อขนมไปซื้ออะไรต่างๆ เพื่อที่ว่าเราจะได้กิน ระหว่างรอคุณพ่อนะคะ เดี๋ยวตลาดเช้าๆเราต้องไปแวะช้อปปิ้งนิดนึง ระหว่างทางนะคะ ก็แวะดูว่า เอ๊ะ มีของสดอะไรที่จะไปใช้ได้บ้าง อืม มันก็มีเยอะแยะเลยนะ แต่เราก็คิดไม่ออกว่า
ทำสาคูกินเหรอ
เราจะซื้ออะไรขึ้นไปกันดี ก็ขอลองหาดูก่อนนะ
ค่ะใครจะตั้งไฟต้มค่ะ สาคูมันก็ได้นะ
ถ้าสมมติเรา ชานั้นน่ะเราสามารถต้มจากบ้านแกไปได้นะ
ก็ได้แต่ว่ามีหรือเปล่าล่ะ ต้องไปหาเนี่ยวุ้น วุ้น ถึงบ้านแล้วเจ๊เย้
เราสองคนนะคะ ก็ตกลงกันว่าจะซื้ออะไรไปกินดีนะ จะซื้ออะไรไปทำกิจกรรมให้กับเด็กๆดี หลังจากที่คิดแล้วก็ตกลงกันมายาวนานนะคะ ก็ได้ข้อสรุปว่าเราจะซื้อขนมกรุบกรอบมาให้เด็กๆนะคะ สะดวกที่สุดค่ะ ไม่ต้องไปตั้งเตาทำอะไรให้มันยุ่งยากนะคะ โอเค เดินหาไปนะคะ ตอนนี้นะคะ ของเราก็จะเยอะค่ะ ซื้อเยอะมาก จนแบบมือเนี่ยไม่มีที่จับละ ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นภาพนั้น เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายไว้เนาะ
เราอยู่วันเอยวันเจ้า วันนี้เราอยู่วันเจ้า
เมื่อกี้เราไปทำอะไรมา
ไปซื้อของ ซื้อ ซื้อปลาซื้อขนม
อ๋อไปโลตัสมา ตอนนี้ ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ
เรากำลังรอเดี๋ยวีพ่อมารับ
ต สี่สี่เอ้ย ตีสี่สี่สิบห้า
อืม
ไม่ใช่ตีห้า
ไม่ใช่ สี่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 ห้า
เราไปถึงตีสามอ่ะ
ใช่
เออหรือ
เราถึงตีสามสามสามไง ไม่ใช่ไม่ทำ
โอเค
ช่วยดูรถด้วย
หลังจากที่ซื้อของเสร็จนะคะ ก็มานั่งรอคุณพ่อกัน เพิ่งมารู้ตัวนะคะ ว่าผมเนี่ยยุ่งเหยิง หน้าเนี่ยมันมากนะคะ
ดูหน้ามันมาก
มันสิโอ้โหแบบ
ดี
ทิชชู่มาเช็ดเหรอ
มันแผลบ
ซับซับซับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแล้วค่อยล้างหน้าหรือเดี๋ยวไปกินข้าวคงไม่มีญาติอะไรมา Happy birthday you ที่บ้าน
โอ้ ไม่มีหรอก
ประมาณตีห้าถึงหกโมง คุณพ่อก็มารับพวกเราสองคนนะคะ อันนี้ก็กำลังจะไปบ้าน จะเห็นว่าเส้นทางเนี่ยกำลังก่อสร้างอยู่นะคะ อันนี้ยังไม่ใช่เส้นทางจริงๆนะที่เราจะขึ้นไป อันนี้ก็ยังถือว่าเป็นในเมืองอยู่ และแล้วเราก็มาถึงทางขึ้นบ้านนะคะ ทางนะคะก็จะขรุขระนะคะ เป็นหลุมเป็นบ่อ เวลาขับรถก็จะโยกไปมา ต้องขับด้วยความระมัดระวังนะ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นจริงๆแล้วนะ ก็จะเป็นกึ่งปูน กึ่งดิน ก็ลุยกันไปค่ะ ก็จะเห็นว่าคนแถวนี้เนี่ยเขาก็จะชินกับการขับรถบนเส้นทางนี้ เส้นทางถึงแม้ว่ามันจะลำบากก็ขับไปทุกวันก็ชินนะคะ สองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยไร่มันสำปะหลังแล้วก็ไร่ข้าวโพดนะ ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะนิยมปลูกกัน บรรยากาศยามเช้าเนี่ยก็จะค่อนข้างเย็น อันนี้ก็จะเป็นทางแยกหมู่บ้านนะ หมู่บ้านเราก็ไปทางซ้ายมือ ชื่อหมู่บ้านศรีคีรีรักษ์ สองทางแยกเนี่ยก็ไปหมู่บ้านม้งเหมือนกัน แต่เราก็ไปทางนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นดินไปละ อีกหน่อยก็เป็นปูนสลับกันไปมา ทางที่ผ่านมาเมื่อกี้มันเป็นดินใช่ไหม ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นทางที่ต่อด้วยปูนนะ รอบๆก็จะเป็นป่าอนุรักษ์ ซึ่งก็จะให้ความรู้สึกร่มรื่นใจมาก อากาศตรงนี้มันจะเย็นเป็นพิเศษเลยนะ มาเดี๋ยวเราจะพาทุกคนชมบรรยากาศที่นี่ นี่เราก็มาถึงแล้วเห็นไหม ป้ายมีป้ายอะไรนะป้ายต้อนรับ ยินดีต้อนรับกันยากลับบ้านเอ่ยไหม
ใช่
ป้ายเขียนนี้ด้วย
ชื่อหมู่บ้าน หมู่บ้าน
หมู่บ้านแหละ
บ้านสีลีลัก
หมู่บ้านโครงการหมู่บ้านจะอ่ะ <laughs> จะเห็นว่าที่นี่นะคะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะหลังจากที่เราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะไปดูกันว่าผู้คนที่นี่ใช้ชีวิตกันยังไง
เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะ
นะมาติดตามกันได้เลยค่ะ ทุกคนคือว่าเราเนี่ยไม่ได้เตรียมรองเท้ามาด้วยนะเราก็จะมาแวะซื้อที่ร้านค้าบนนี้นะคะ ร้านค้าบนนี้นะหลังจากที่เราไปดูนะ รองเท้านะคะไม่มีคู่ที่เราต้องการนะแต่เราก็เอาเป็น เหมือนกับรองเท้าคีบอะ ใส่ไปความจริงเราใส่ไม่เป็นหรอกนะเราไม่ค่อยชอบแบบนี้แต่ก็มีแบบเดียวนะก็เลยได้มาคู่ละร้อยยี่สิบอืม เอาอยู่นะ ราคาเนี่ยเอาอยู่
ไปไปไปก็เดินเข้าไป ใส่รองเท้า
หลังจากที่เราซื้อรองเท้าเสร็จนะคะอันนี้ก็เป็นทางเข้าบ้านนะคะซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่ ไม่รู้ว่าเสร็จเมื่อไหร่นะ ทางเข้าบ้านนะคะเราจะเห็นว่าบ้านหลังข้างๆเนี่ยก็จะเป็นบ้านไม้อยู่นะเนี่ยก็ยังมีบ่อน้ำ ที่สูบมาจากภูเขามั้ง นี่แหละแล้วก็แล้วก็จะเข้าลงจอดรถแล้วก็ทีนี้ก็เข้าบ้านค่ะ
อาบน้ำซักผ้าตรงนี้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่อาบแล้ว
หลังจากที่เราจอดรถนะคะเราก็จะตัดภาพไปที่บ้านนะคะ บ้านเนี่ยก็จะเป็นบ้านไม้ทั้งหลังสองชั้นนะอันนี้ก็จะเป็นห้องครัวแบบวินเทจเลยนะทุกคน
ขอเชิญพบกับ ไพลิน ทอด ปลา
ทำไมต้องทอดนะคะทุกคนเพราะว่าที่นี่เนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ
คือ ทอดปลาเสร็จแล้วก็ไปแปรงฟันแล้วก็ค่อยไปตลาดไหม
ตลาด
เออไปร้านค้า
ร้านค้า
เออ เบาไฟยังไงเธอจะเบาไฟยังไง
จะเอาอันนั้นออกนะ
เว้ย อุ้ยไหม้แล้วมั้ง ดูดู ไหม้ปะ
ไม่ไหม้แต่หนังติดมือเลย เอาเกลือมาสิ
ทำไมเกลือมันน้อยไปเหรอ
เอาเกลือมา
อืม เฮ้ยจะคว่ำเปล่า
ทอดปลาอาจจะได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เปลี่ยนใจมาย่างเนื้อแทนละกัน อ่ะ ย่างไปค่ะ รมควันไป
คุณไพลิน จะลมควันหมูหรือลมควันเราเนี่ย
ลองควันหมูแม่เห็นหอม
ความเต็มเลย ลมควันเหรอ
อืม
เธอฉันว่าเราไม่ทำให้ มันสุกเลยล่ะ อ่า
มีลมเลย
อ่ะเดี๋ยวฉันช่วยจับ
นี่จับตัวเนี่ยจับตรงนี้
เนี่ยจับอย่างนี้ไง
เพื่อนบ้านนะคะ มาดูว่า เอ้ย ลูกสาวบ้านนี้อาจจะทำอาหารเป็นหรือเปล่านะ ควันขโมงเชียว เปล่าหรอกทำไม่เป็น นี่ก็เพิ่งจะฝึกย่างเนื้อนี่เอง เดี๋ยวเขาให้ไว้ให้หน้าบ้าน
อันไหนอ่ะ
ภารกิจอีกอย่างของเราในวันนี้นะคะ ก็คือการไปเอายาให้แม่
ยาเป็นยังไงอ่ะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าบ้านไหนนะ แต่ว่าแม่ก็บอกว่าให้เดินไปท้ายหมู่บ้านนะคะไปเอายาที่บ้านหลังนี้หลังนั้น
หน้าบ้านเจอหน้าบ้านประมาณ เออไปด้วยกัน
แม่ก็บรรยายมาอ่ะ เราก็เดินไปเอาให้นะ ซึ่งแม่เนี่ยกำลังเจ็บแขนอยู่ใช่ไหม แล้วทีนี้เราก็เลยเดินไปเอายาให้แม่ ตามที่แม่บอกเลย
มาคุณยายเอาโทรศัพท์ขึ้นมาอ๋อนี่ไงใช่ป่ะ
รอดูนะคะว่าเราจะไปถูกหรือเปล่านะ
อ่ะ ยาอยู่นี่แล้ว ใช่อันนี้ป่ะอันนี้น่าจะเป็นยา
ใช่แล้วจ้ะและนี้เราก็ได้ยาที่แม่สั่งไว้นะคะ
ป่ะ
โอเค
บ้าน
กลับจ้ะช่วยจับโทรศัพท์หน่อย
อุ้ย ตุ๊กตา ขา
เอา <laughs> เอาไหมอ่ะทิ้งก็ได้
ฉันจับไม้อย่างนี้
ฉันเอาไม้ฉันทิ้งเลย
เอามามานี่ ไม่ต้องทิ้ง อาชิโน่
ระวังเหยียบ
เออ
เหยียบ
เออเอ็นย้ายก่อยต้วงกัน เออ อ๋อโอตูเพื่อนเนาะ เออกันดาวเกณฑ์ดาวกรุงเทพอ่ะ อืม
เธอ
เออ
ดูต้นไผ่
<laughs> โอ้จ้า เออ
ดูเธอดูต้นไผ่ดิ เป็นไผ่สวยมาก
เออ
อืม
สวยมาก
เป็นไผ่จีนแบบ
แบบอ่อนๆสวยๆดูลำไยดูลำไย ไพลิน ลำไย เต็มต้นเลย นี่ไม้เรา <laughs> ป้องกันตัวสุดขีดเลย
แม่นะคะก็มอบอาวุธให้กับเรา ก็คือไม้กันหมานี่เอง แม่บอกว่าหมาแถวนี้ดุนะคะ ให้เราเตรียมไม้ไว้นะ มันจะได้ไม่กัดเรา ไอเราก็เตรียมไม้ไว้ซะยาวเลยนะ ร้อนสุดๆเลยเนาะ
ใช่ ร้อนถ้าอยู่บ้านอยู่นิ่งๆก็ไม่ร้อนแต่เย็นๆอยู่ แต่นี่ก็ถือว่าอากาศเย็นๆนะลมพัดเย็น ลมพัดเย็น เออ
ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้ คือเรายังไม่ได้นอนกันเลยนะทุกคน บวกกับบรรยากาศแบบนี้อีก ยิ่งทำให้อยากนอนเข้าไปใหญ่เลย แต่ก็อิงอิงฝาบ้านไปก่อนละกัน
ส่องไป มีตะปูอยู่ไหม อืม
นี่ตะปู
ให้ไว้
คล้องไปนะ
เอานี่ ไม่ขนเสื้อ ฮะ เออเออมามันจัว
จะไม่ตกใช่ไหม
ไม่แน่ใจอ่ะ แต่ไม่ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เผื่อลมแรงมันตก
ใช่
ใส่แรงแต่ก็นอน
นี่น้องกันญาเขาตักมานี่คือบรรยากาศกลางคืนที่ไม่
มองเห็นปะ
ไม่เห็นอะไรเลย เห็นไหม
ถือว่าวันนี้สว่างอยู่นะ
มันก็จะเป็นบรรยากาศในบ้านทุกวัน
ปิดไฟก่อนเดี๋ยว ทันหมด
ระวังไฟตกนะ วันนี้ก็ได้หมดลงแล้วนะคะ ขอฝากบรรยากาศยามกลางคืนแบบนี้ไว้กับทุกคน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ